สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 168 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ คุณท่านให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะท่านอย่างเช่นวันนี้นะคะ หากท่านสนใจหมายเลข 4 แจ้งปิดเป็นหมายเลข 4 เข้ามาได้เลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่านมวลสารเดิมๆเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีหักซ่อมนะท่าน องค์นี้นะคะ พระสมเด็จมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมวัดใหม่อมตรสนะคะ หรือท่านใดนะคะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 10 นะคะ ก็แจ้งปิดเป็นหมายเลข 10 เข้ามาได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะท่านใดนะคะ สายเก็บสะสมเหรียญต้องไม่พลาดค่ะ เป็นเหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะ หรือราชการที่ 9 นะคะท่าน เนื้อกระไหล่เงินนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะ มีเพียงอย่างละ1รายการเท่านั้นปิดแล้วปิดเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่ 20 21 22 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะท่านง่ายๆเลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ วันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปน้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลข1ขอเปิดคู่เลยนะท่านเป็นพระท่ากระดานนะคะ ทั้งสององค์ค่ะ วันนี้ขอปล่อยคู่เลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดเงินค่ะ ท่านดูนะคะ ตรงเศียรนะคะ โค้งนะคะ งามมากเลยนะคะ รายการนี้ค่ะนี่ค่ะเศียรโค้งทั้งสององค์เลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดเงินค่ะ อีกองค์นะคะ ท่านดูนะคะ เนื้อสำริดเงินสนิมเขียวนะคะ เลี่ยมจับขอบเงินผสมให้กับท่านเลยนะคะ อีกองค์ก็จะเป็นเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะพี่ๆหากท่านใดรับนะคะ วันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะ พิเศษนะคะ หมายเลข1วันนี้พิเศษให้เลยคู่นี้นะคะ ปล่อยเลยที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ท่านที่หมายเลข2รายการนี้ค่ะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ท่านดูนะคะ ตรงกลางค่ะ เบี้ยแก้ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ล้อมรอบด้วยนะคะท่านเป็นขดลวดทองแดงเลยนะคะ เนี่ยค่ะก้นเบี้ยแก้ก็จะมีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เวลาเขย่านะคะท่านจะรู้สึกว่ามีประหลอดภายในตัวเบี้ยด้วยนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาปล่อยให้เลยนะคะ รายการนี้300 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ไม่รอช้าตามกันให้ทันนะคะท่าน300 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข3รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างของหลวงพ่อคูณนะคะปริสุทธโธค่ะท่านเหรียญเจริญพรล่างค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หน้าเหรียญท่านคมค่ะ ท่านใดลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะคะท่านองค์นี้นะคะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมใส่กรอบค่ะ พร้อมหมู่ห่วงเลยนะคะ เป็นเหรียญปี 36 ค่ะนี่ค่ะที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกในเมืองนครราชสีมานะคะ ท่านใดสายตรงหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้ไม่พลาดค่ะพี่ๆปล่อยให้เลยนะคะ วันนี้แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข4รายการนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ กรุบางขุนพรหมวัดใหม่อมตรสนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เนื้อหามวลสารดีนะคะ นี่ค่ะไม่มีหักซ่อมนะคะ ท่านดูเนื้อพระคราบพระเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบค่ะโดนข้างบนนะคะอักขระว่าสมเด็จเลยนะคะท่าน ปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ พิมพ์นี้นะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ๆองค์หล่อโบราณที่งดงามมากๆค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับพี่ๆเลยนะคะนี่ค่ะกรอบลายไทยงดงามนะคะ พอเงินองค์นี้ปล่อยเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข6รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะเหรียญกลมปีรุ่นแรกเลยนะคะ ปี04ค่ะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ เป็นเหรียญกลมนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบนะคะ นะคะด้านหลังรอยจานยันท่านชัดนะคะ องค์นี้ปล่อยให้เลยนะพี่หลวงพ่อกวยนะคะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ400 บาทพร้อมส่งค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลข7ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆองค์ลงรักปิดทองนะคะ งดงามนะคะ ด้านหน้านะคะ คราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นหลังแบบเป็นพิมพ์เต็มนะคะพี่ๆด้านหน้าคราบทองเห็นชัดเลยนะคะ ปล่อยให้เลย400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ หากวันนี้ท่านใดนะคะ สนใจหลายองค์หลายรายการนะคะ มีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ สนใจหลายองค์ไม่ต้องกังวลค่ะท่าน ยกหูโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข8รายการนี้ค่ะ เป็นตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะพี่เนื้อผงเกสรท่านจะออกสีเหลืองนวลงดงามมากๆเลยนะคะ เป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่องค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทนะคะหลวงปู่โตค่ะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ เนื้อหามวลสารดีนะคะพร้อมเลี่ยมให้พี่ได้ไปขึ้นขอบูชาได้สวยๆนะคะ400 บาทเท่านั้นวันนี้แบ่งปันกันไปนะคะพี่ๆอยากเก็บอยากเช่าบูชาองค์ไหนให้ทันกันนะคะจะได้ไม่พลาดใน องค์ที่ท่านชอบนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข9รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญนะคะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี2514ค่ะอายุท่านนะคะ93ปีค่ะนาเหรียญนะคะองค์ลงรักปิดทองคราบทององค์เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะงามมากๆเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่ๆค่ะเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานเลยนะคะองค์นี้นะคะหลวงพ่อแดงพี่ๆท่านใดรับปล่อยให้เลย400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะหรือเหรียญร9ค่ะพี่หากันยากนะคะเป็นเหรียญกระสาบนะคะท่านใดสนใจนะคะหากันยากด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เหรียญนะคะมาพร้อมเลี่ยมพี่ๆจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะด้านหลังค่ะเหรียญที่ระลึกนะคะสำหรับชาวเขานะคะพี่มีหมายเลขโค้ดนะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นธงชาติไทยค่ะท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะองค์นี้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆน้องเอาที่500 บาทพอนะคะให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข11ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระหูยานค่ะเนื้อสำริดเงินนะคะคราบสนิมเขียวค่ะพี่ๆฐานท่านสูงฐานท่านเต็มนะคะพระหูยานมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินเก่าค่ะปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะท่านใดสายพระกุนะคะไม่พลาดนะคะพี่ๆนี่ค่ะท่านใดสนใจนะคะพระหูยานปล่อยให้เลยวันนี้400 บาทค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข12รายการนี้ค่ะเป็นพระกู่ฮอดเชียงใหม่นะคะวันนี้นะคะมีมณีแดงนะคะพี่ๆแล้วก็เป็นกู่ฮอดขาวนะคะด้านหน้าพี่สังเกตค่ะเป็นคราบนะคะคราบหินนะคะขึ้นตามซอกองค์พระตามแขนเลยนะคะแล้วก็หน้าอกตรงนี้มีแผ่นทองปิดเต็มทั้งแผ่นเลยนะคะกรุฮอดพี่ๆท่านใดรับวันนี้ปล่อยคู่ให้เลยที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะพี่ๆนี่ค่ะกรุฮอดเชียงใหม่นะคะพิมพ์สละสลวยงดงามมากๆค่ะหากันยากด้วยนะคะ พระกุฮอดเชียงใหม่นะคะ ปล่อยคู่ให้เลยนะคะคู่นี้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข13รายการนี้ค่ะปล่อยคู่ให้เช่นกันนะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะเป็นพระคุณแผนหลวงพ่อกวยพิมพ์ทรงไก่นะคะแล้วก็เป็นแหวกม่านของหลวงพ่อกวยคู่นี้ปล่อยให้เลยวันนี้ไม่รอช้าที่550 บาทค่ะ550 บาทท่านใดรับคุณแผนนะคะพิมพ์ไก่นะคะพี่ๆแล้วก็เป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะลายเส้นนะคะพี่ๆดูเส้นสายฝนวิ่งของพรมเลยนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะ ด้านหลังนะคะปล่อยคู่นี้ท่านใดรับนะคะแจ้งหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณค่ะองค์ลงรักปิดทองหน้าเต็มเลยนะพี่อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะนี่ค่ะอกท่านเต็มนะคะคราบทององค์ลงรักปิดทองชัดเจนงดงามค่ะพร้อมเลี่ยมปล่อยให้เลยนะคะ350 บาทค่ะ350 บาทนะคะพระผงสุพรรณนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะองค์ลงรักปิดทองเต็มให้เช่นกันที่350 บาทองค์นี้องค์ดีเลยนะท่านใดสนใจศรัทธานะคะ350 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะเนื้อหามวลสารดีฐานท่านเต็มอกท่านเต็มเศียรท่านทะลุซุ้มนะคะท่านองค์งามแบบนี้นะคะต้องไม่พลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดมือท่านนะคะรีบเก็บสะสมกันค่ะปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะท่านได้รับพระสมเด็จองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านดูค่ะเลี่ยมหนาๆไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะด้านหลังค่ะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักไม่มีหักซ่อมนะคะพี่ๆนี่ค่ะท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะองค์นี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะแนะนำเลยที่400 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข16รายการนี้นะคะเป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะพระครูวิริยกิติหลวงปุโตวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆเป็นเหรียญปี12นะคะรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะ พี่ๆดูนะคะหน้าเหรียญนะคะดวงตานะคะเป็นทรงหยดน้ำท่านชัดค่ะเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะเก็บได้เก็บนะคะปล่อยให้เลยที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข17ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระคำข้าวนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนั่นเองค่ะพี่ๆนี่ค่ะพระคำข้าวนะคะงามมากๆค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพระหางมากนะคะพี่ๆ400 บาทค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระขุนแผนนะคะเป็นของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเจวเวลรี่นะคะลงยางดงามเลยนะพี่ๆนี่ค่ะพี่ๆท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจ2องค์ขึ้นไปนะคะพี่ๆมีส่วนลดมีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข19ค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะท่านใดสายหลวงพ่อทวดนะคะองค์นี้ต้องจัดแล้วนะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ หน้าเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะตามสภาพนะคะพี่ๆเลี่ยมใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะคะด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะวันนี้ท่านใดไวนะคะได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะปล่อยให้เลย400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ400 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข20รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆองค์นี้พระสมเด็จนะคะเป็นของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะท่านปลุกเสกนะคะนี่ค่ะด้านหลังจะมีพระคาถาชินบัญชรค่ะท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ400บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข21นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระ25ศตวรรษนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นพิธีใหญ่เลยนะคะองค์นี้เป็นพิธีใหญ่นะคะของหลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกค่ะสังเกตนะคะพี่ๆตรงไหล่ตรงนี้นะคะ จะเป็นยันเป็นต่อโค้ดของหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ค่ะเศียรเดิมๆเศียรท่านแหลมนะคะเนื้ออัลปากาค่ะปล่อยให้เลยนะคะ400บาทค่ะพี่ๆ400บาทนะคะด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะนี่ค่ะโค้ดนะคะพี่ๆดูตรงนะคะมีซ้ายขวาเลยนะคะ2โค้ดนะคะแล้วก็ยันหลวงปู่ทิม400บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข22รายการนี้ค่ะขอปล่อยคู่ให้เลยนะคะพี่คู่นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะพิมพ์ปั๊มซ้ำกลางค่ะเนื้อทองแดงนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้พิมพ์ปั๊มซ้ำกลางนะคะแล้วก็เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะปล่อยคู่นี้ให้เลยที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพี่ๆท่านใดรับนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ500บาทเท่านั้นนะคะได้รับเป็น2องค์เลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข23รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญเปลือยนะคะพี่ๆเหรียญกองพันลำปางนะคะของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะเนื้อทองแดงรมดำงามๆเลยนะคะสังเกตตรงโคด ตรงหูห่วงตรงนี้นะคะพี่ๆก็จะต่อโค้ดเป็นกรงจักรเลยนะคะหน้าเหรียญท่านชัดหน้าเหรียญท่านคมลายเส้นคมๆลึกๆเลยนะพี่นี่ค่ะถ่ายจากกล้องสดนะคะไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยเหรียญชัด แน่นอนค่ะมณฑลทหารบกที่3นะคะค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆท่านใดรับเหรียญนี้นะคะนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะขอปล่อยเลยที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ400บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข24ค่ะรายการนี้ขอปล่อยคู่ให้เลยนะคะน้องไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะมาพร้อมพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ ไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะพี่ๆท่านใดพอรู้จักนะคะ นี่ค่ะเป็นเหรียญของหลวงพ่อนะคะ นี่ค่ะ โบสถ์น้อยนะคะวัด อมรินทร์นะคะมหาราชบางวานะคะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมพระสมเด็จปล่อยคู่นี้ให้เลยที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข25รายการนี้ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยตะกรุดนะคะของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะเส้นนี้พี่ๆท่านใดรับปล่อยให้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นค่ะ300บาทนะคะเป็นตะกรุดค่ะต่อโค้ดหลวงปู่ทิมทุกดอกทุกโค้ดเลยนะคะพี่ๆดูนะคะนี่ค่ะตะกรุดนะคะเป็นทองแดงนะคะแล้วก็มีโค้ดมียันหลวงปู่ทิมทุกดอกเลยนะคะปล่อยให้เลยนะคะเส้นนี้300บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน กติกาง่ายๆเลย ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไป น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆมาแบ่งปันคุณท่านอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ